สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูวิธี ห่อข้าวต้ม มัดแบบสุรินทร์ครับช่วงเทศกาลแซนโดนตาครับ ก็จะใช้
หนูใช้อันนี้ค่ะ
จะใช้ใบ
อันนี้อันนี้อัน
ใบมะพร้าวอ่อนครับ
อันนี้หนูใช้เออ
นี่คุณแม่แกก็มัด
อันนี้หนูใช้เอาไว้วิ่ง
ไปเยอะแล้วผมก็มัวไปบ้านย่ามาครับนี่ครับมัดดูครับ อันนี้คือข้าวเหนียว
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวดิบเนาะแม่เนาะ
นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวดิบ
ไม่ใช่
แช่น้ำแล้วก็ ใส่มะพร้าวครับขูดมะพร้าวใส่ด้วย แล้วก็ใส่ถั่วดำ
นี่ค่ะ
แล้วก็ข้างในก็จะยัดไส้ด้วย
ข้างในก็จะมีกล้วยค่ะ
ข้างในก็มีอะไรนะ
กล้วยค่ะ
มีกล้วยเนาะข้างในมีกล้วยด้วยอร่อยไหมคะหนูกินอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเนาะ อร่อยมากไหม
อร่อยมากค่ะ
โอ้อันนี้เก็บไว้ได้นานนะครับไว้ไปย่างกินก็ได้ครับ อันนี้อันนี้คือ
อันนี้เราต้องใช้จับใบหญ้านะคะ
ห่อได้แล้วเดี๋ยวดูเริ่มต้นการห่อ อ่าหนูเอา
ใบมาให้ยาย
ให้ยายแล้ว
นั่นแหละ นั่นน่ะ
ไม่อันนี้หนูเอาไว้วิ่ง
นะให้ยายมัดข้าวต้มก่อนเด้อ
แต่เก็บมาเที่ยว
อันนี้ครับขั้นตอนการห่อ
นี้
นี่ครับปรับกี่พองก็ได้ ต้องพับแบบนี้ แบบนั้น นี่ครับ
เราจะไม่ให้ยายทั้งนั้นหนูจะเอาไปซ่อนเก็บไว้
แม่ผมอธิบายไม่เป็นหรอกครับ
อันนี้ถึงยาก
ก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป
นี่ค่ะ
ใส่ถั่วดำลงไปแล้วก็ใส่กล้วยครับ
อันนี้
กล้วยสองชิ้น แล้วก็
อันนี้ค่ะ
ใส่ข้าวเหนียวกับ
แบบนี้ค่ะ พับแบบนี้ค่ะ
ไปด้านบน
แล้วก็ปิดให้เรียบแบบนี้ค่ะ
นี่ครับ ทำง่ายๆครับแต่ว่าคนรุ่นหลังอาจจะทำไม่ได้นะครับ
นี่ค่ะ
ทุกวันนี้จะใช้ใบตอง
ลูกโป่
แต่ว่าการทำด้วย
ง วิ่งวิ่ง
มะ มะพร้าวใบมะพร้าวอ่อนเนี่ยเป็น ดั้งเดิมของที่นี่ครับ ต้องยึดติดแบบนี้ครับ
ยายอายายอายายทำให้หนูใส่หน่อยค่ะ
นี่ครับทำเสร็จก็ใช้เชือกฟางครับ
ยายยายทำให้หนูใส่หน่อย หนูพับไม่เป็นพับแบบไหน
สาบ้านผมเขาเรียกว่าวิกสอบ นี่ครับพันเข้าไปครับ
นี่ค่ะหนูจะกินอันนี้นะคะ จะกินดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินไม่ได้ยังไม่สุกลูกยังไม่สุกรอต้มก่อนลูก
กินไม่ได้หนูหนูแปลก
รอให้ต้มก่อน ต้องรอต้มสุกครับกินได้ <laughs> หนูต้องกินเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวยายต้มแป๊บเดียว
อืมมัน
โน
อยากกินอ่ะ
อยากกินตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันมันดิบอยู่กินไม่ได้
เมื่อกี้หนูกินดิบๆ
มัดครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนเดี๋ยวรอดูตอนต้มครับ ก็ยังได้ตอนนี้ก็ได้อีกเยอะครับเนี่ยยังเหลืออีกเยอะ ก็ทำเยอะก็ช่วงเทศกาลของศาสตร์
อัน นี้หนู
วันศาสตร์เขมรครับเนี่ย
ค่ะ
แม่ผมก็วัยรุ่นครับผมทอง <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือต้มแล้วครับปกติก็เต็มกะละมังนี่ครับแต่แม่แกเอาไปวัดแล้วก็ ทำบุญ ก็ทำให้ลูกให้หลานกินด้วยนะครับ ก็ นี่คือแบบที่ย่างแล้วนะครับ คือต้มไม่สุกเราเอามาย่างครับ จะหอมครับ ย่างทั้ง ใบนี่แหละครับ รสชาติก็จะหอม หวานอร่อยครับนี่ครับ พวกลูกลูกหลานที่ไปทำงานโรงงานทำงานต่างจังหวัดก็จะชอบให้พ่อกับแม่ ทำให้กินครับ แต่แต่ก่อนนี่เทศกาลทีถึงจะกินทีแต่ทุกวันนี้ก็อยากกินให้พ่อแม่ทำให้กิน นี่ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับไม่ได้ถ่ายตอนที่ต้มก็ไม่เป็นไรครับ สูตรง่ายๆครับแต่ว่าฝีมือในการห่อต้องฝีมือหน่อยคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ